พระแม่คงคานะฮะเพราะนั้นแล้วก็การมีรายได้ที่มาที่ไป สำหรับกิจกรรมในการจัดงานนะครับ
เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นไอ้หนึ่งแสนบาทนะครับ
เรียนทั้งสองชุดนี้ ได้รับการ ชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งก็จะเป็นนะคะ เราจะมาร่วมกันนะคะในการที่จะ
น้ำมันอะไรเนี่ยพืชหรือน้ำมันหมู แต่มันไม่ยอมกลับนะเนี่ย
ไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับท่าน
ละเอียดกิจกรรมในการจัดงานณท่าน้ำ
กินแล้วยังยัง อ่าแต่ใส่ ด้วย ในการที่เรามีเทศกาลกินไฟ
ชน เทศบาลของเรานะครับ